ตักผสมไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณตั๊กทำเรียบร้อยแล้ว หมูมะนาวของครูตั๊กนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ก็ อากาศดีฝนมันตกนะคะครึ้มๆหน่อย ก็สายๆหน่อยครูตั๊กก็จะทำอาหารนะคะวันนี้ครูตั๊กจะนำเสนอเมนูหมูมะนาวนะคะ หมูมะนาวก็คือครูตั๊กถนอมอาหารไว้ก็คือหมูค่ะ หมูสันคอนะคะ ครูตั๊กเอาหมูสันคอเพราะว่า มันได้ไปตลาดแล้วก็เลยจะเอามาทำทานเนี่ย
นี่เราซื้อมาเยอะๆเลยใช่ไหม
เราซื้อมาเยอะๆ2 กิโลนะคะ 2 กิโล
แล้วมาซอย
เอามาซอยไว้แล้วก็
แช่
แช่ช่องฟิตไว้นะคะ คือการถนอมอาหาร ผักเราก็ นี่ค่ะสะระแหน่แล้วก็ใส่ถุงค่ะล้างให้สะอาดนะคะ มันก็จะสดอยู่นะคะนี่ค่ะ คุณตั๊กถนอมอาหารผักชีก็เหมือนกันค่ะคุณตั๊กก็ล้างแล้วก็เอาใส่ถุงไว้นะคะ มันก็จะสดอยู่เสมอนะคะ
แล้วก็หยิบมาทำทีละอย่างทีละอย่าง
หยิบมาทีละทำทีละอย่างนะคะ
ครับ
นานๆทีเราจะได้ออกไปตลาดทีนะคะ ก็ stay safe ที่บ้านนะคะ
ช่วงนี้เราก็เสนอเมนู Stay Safe นะ อยู่กับบ้านอ่ะ
เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะนะคุณตั๊กก็จะมีพริกแดงจินดากับพริกขี้หนูนะคะคุณตั๊กหั่นฝอยเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นฝอยๆคุณตั๊กก็ หั่นให้มันพอดีนะคะฝอยๆหน่อย กระเทียมก็สับแบบสับก็มีนะคะ เอาสับละเอียดนะคะ แล้วก็ กระเทียมแบบซอยหั่นก็มีนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานะคะ มีแค่นี้นะคะ แล้วมาดูวิธีทำของคุณตั๊กว่าจะเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นนะคะ คุณตั๊กก่อนที่คุณตั๊กจะทำคุณตั๊กจะแช่มะนาวกับพริกไว้ก่อน เพื่อที่จะให้พริกมันสดอยู่นะคะ ให้พริกมันสดและกรอบนะคะ ก่อนที่จะทำน้ำยำนะคะ น้ำ ราดนะคะ
สูตร
สูตรของคุณตั๊กนะคะ
อันนี้เคล็ดลับ
เคล็ดลับนะคะ ก็จะใส่น้ำมะนาวหน่อย เพื่อให้พริกมันสดและไม่ดำนะคะ แล้วน่ารับประทานนะคะ เคล็ดลับของคุณตั๊กก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็มาหมัก หมูนะคะ หมูนี่จะทำวิธีการหมักให้มันนุ่มและอร่อยนะคะ อันนี้คุณตั๊กก็จะเอา ไว้ก่อนนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำน้ำยำนะคะ คุณตั๊กขอหั่นหมูหมักหมูก่อนแป๊บนึง หมูคุณตั๊กก็นี่นะคะ ทำ ล้าง สะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ คุณตั๊กก็จะมาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะขนาดคุณตั๊กล้างแล้วคุณตั๊กก็ยังจะกลับมาล้างอีกนะคะ นี่ค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ หั่นหมูก็หั่นพอดีคำมาตามขวางนะคะ สไลด์นะคะ เพราะว่ามัน หมูสันคอนะคะ ให้มันพอดีคำนะคะ หั่นบางๆนะคะ ชิ้นบางๆพอดีคำนะคะ นี่ค่ะ หั่นพอดีคำนะคะคุณตั๊กก็หั่นหมูเรียบร้อยเลยนะคะคุณตั๊กก็จะหมักหมูก่อนที่จะทำนะคะก่อนที่จะเอาหมูไปลวกนะคะ วิธีทำนะคะคุณตั๊กก็จะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยค่ะหมักหมูนะคะ
ทำให้มันนุ่ม
นุ่มหมูนุ่ม
นี่กระบวนการที่จะทำให้หมูนุ่ม
ให้หมูนุ่มอ่ะ เบกกิ้งโซดา1ช้อนชานะคะละลายกับน้ำนะคะ นี่ค่ะ1ช้อนชาละลายกับน้ำ คุณตั๊กก็จะหมักหมูหน่อยนะคะหมัก หมูมันก็จะดูดจากน้ำเบกกิ้งโซดานี้นะคะมันก็ค่อยๆน้ำก็ค่อยๆหดหายไปนะคะเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม เราก็ค่อยๆทำไปนะคะหมูก็จะนุ่มค่ะ เห็นไหมคะ FC เห็นไหมคะน้ำมันที่ใส่ลงไปมันก็จะหมดนะคะเพราะหมูมันดูดไปค่ะ วิธีทำในการหมักหมูทำหมูมะนาวนะคะหมูจะนุ่มอร่อยนะคะแล้วก็เติมน้ำอีกค่ะเพราะน้ำมันหมดนะคะน้ำที่เรา ทำไว้นะคะ ทำจนกว่ามันอิ่มตัวนะคะหมูอิ่มตัว จะเห็นไหมคะน้ำมันก็จะหมดไปเรื่อยๆค่ะหมูมันดูด น้ำที่เรา ใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปนะคะเห็นไหม เราใส่น้ำได้อีกนะคะหมูมันยังไม่อิ่มตัวนะคะ เราก็ใส่น้ำไปอีกค่ะเพราะน้ำมันหมดนะคะ เห็นไหมจะมีน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็หมัก ขยำไปเรื่อยๆนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่น้ำครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้าย เราจะหมักไว้ประมาณ15นาทีนะคะแล้วก็มาลวกนะคะทำง่าย สบายสบายสไตล์ครูตั๊กนะคะ ครูตั๊กจะหมักไว้เห็นน้ำไม่มีเลยนะคะ หมูมันอิ่มตัวแล้วค่ะอิ่มน้ำแล้วก็หมักไว้ เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำเลยค่ะ15นาทีนะคะ โอเค ขณะที่รอหมูนะคะหมักหมูอยู่คุณตั๊กก็จะทำน้ำยำ ไปก่อนนะคะนี่คุณตั๊กกำลังเด็ดสะระแหน่เพราะสะระแหน่เก็บไว้เป็นอาทิตย์เลยค่ะเนี่ย ยังสดอยู่เลย คุณตั๊กก็จะมาทำน้ำยำ ของนี่นะคะหมูมะนาวก่อนนะคะก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาก่อน เวลาทำนะคะเปรี้ยวนำเค็มตามหวานหน่อยค่ะ กะดูนะคะ3ช้อนนะคะ เพราะหมูก็ไม่เยอะเท่าไหร่ใส่น้ำตาลทรายน้ำปลากับน้ำตาลทรายครึ่งช้อน โต๊ะนะคะ พอละลายเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะน้ำตาลทรายกับน้ำปลาคุณตั๊กก็จะใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวนะคะเปรี้ยวนำนะคะ อาจารย์ชอบเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆ
3เดี๋ยวค่อยมาชิมรสดูนะคะ ตามด้วยพริกที่ครูตั๊ก แช่ไว้นะคะ สด นะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ความ ตามใจชอบนะคะครูตั๊กก็จะเหลือไว้นิดนึงเพื่อทานน้ำปลาพริกให้กับ ทานกับ ให้พี่โดโด้ทานกับไข่เจียวนะคะ นะคะ น้ำยำนะคะ ตามด้วยกระเทียมที่ครูตั๊กสับไว้นะคะแบบสับนะคะสับละเอียดนะคะ หมูมะนาวจะอร่อยก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวครูตั๊กก็จะชิมรสนะคะ หอมมากเลยชิมนิดนึงนะคะ รสจัดจ้านมากค่ะ เปรี้ยวนำนะคะเค็มตามแล้วก็หวานนิดหน่อยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เครื่องยำคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวกระเทียมนี่เอาไว้โรยหน้าค่ะแล้วก็สะระแหน่ คุณตั๊กก็จะลวกหมูแล้วนะคะเวลาลวกหมูเนี่ย ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือนะคะไปนิดนึง ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ให้น้ำเดือดเลยนะคะน้ำเดือดจัดเลยค่ะ หมูมันจะได้นุ่มอร่อยค่ะ ไม่มีน้ำหมูเลย เพราะหมูมันกินน้ำหมด พอน้ำเดือดนะคะคุณตั๊กก็จะลวกหมูค่ะ ลวกหมูให้สุกเลยนะคะ หมูจะเด้งเลยค่ะเนี่ย เด้งนุ่มอร่อย เห็นไหมฟูขึ้นมาเลยค่ะหมูนะคะ เด้งอร่อยคุณตั๊กก็จะเอาหมูขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมหมูจะเป็นสีชมพูน่าทานมากเลยค่ะเราต้องเอาสุกไว้ก่อนนะคะ โอเค น่าทานมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะเรียบร้อย หมูจะออกเป็นสีชมพูนะคะเด้งๆเลยค่ะเนี่ย เด้งเลยหมู โอเคนะคะ ยำนะคะ หมูมะนาวใส่ตรงนี้โอ้เห็นไหม หมูเด้งเลยค่ะ รอให้มันเย็นแป๊บนึง
รอให้เย็นก่อนนะเดี๋ยว
รอให้เย็นนิดนึงเดี๋ยวผักมันจะสลดนะคะ ครูตั๊กก็จะผสมน้ำ ยำเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย
หมูเย็นแล้ว
หมูเย็นแล้วค่ะ
หมูเป็นสีชมพู
หมูเป็นสีชมพูเลยนะคะน่าทานมากค่ะ โอเค ตั๊กผสมไปเลยค่ะเพราะว่าครูตั๊กทานเรียบร้อยแล้ว หมูมะนาวของครูตั๊กนะคะ ไม่ต้องคนมากนะคะ น้ำยำ ชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มอีกได้นะคะพริกอ่ะ ครูตั๊กชิมดูก่อน ชิมหมูด้วยได้จ้ะ หมูนุ่ม อร่อย
มันดูดน้ำเข้าไปใช่ไหม
อร่อยมาก ครูตั๊กก็จะ ใส่จานนะคะจัดใส่จานจานครูตั๊กก็จะมี ไอ้กะหล่ำปีหั่นฝอยๆนะคะ เพื่อที่จะให้มันตกแต่งให้สวยงามก็สามารถทานร่วมด้วยค่ะได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ หมูมะนาวคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะคุณตั๊กก็จะใส่ นิดหน่อย แล้วก็ผักชีนิดนึง ตามด้วย กระเทียม หั่นเป็นเฉียงๆหน่อยค่ะ อันนี้ผสมลงไป ถ้าอาจารย์ปิยะชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้นะคะหมายถึงว่าเอาพริกโรยหน้าได้อีกนะคะ นี่ หมูมะนาวคุณตั๊กนะคะ จริง อร่อยมากค่ะ น่าทานมากนะคะ หมูสดมากค่ะ นี่ คุณตั๊กก็จะใส่นี่โรยหน้าหน่อยค่ะกระเทียม จีนนะคะโรยหน้าหน่อย ใส่ให้หมดเลย เหลืออยู่นิดหน่อย โรยด้วย นี่ค่ะ ใบสะระแหน่จะอร่อยนะคะ ก็ใส่ไปสะระแหน่ จะทานกับแกล้มเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ โอเค หมูมะนาว หมูมะนาวคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ลองไปทำทานดูนะคะ ง่ายๆ สบายๆค่ะ ในวันปิดภาคเรียนของคุณตั๊กนะคะ
เติมพริกเติมพริก
กลัวอาจารย์จะทานพริกก็จะเติมหน่อย พ่อไปเยี่ยมกับข้าวลูกเดี๋ยวจะทานข้าวแล้วครับ อันนี้
โดนี่อะไรอันนี้อะไร
หมูอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
นี่มันหมูอะไรเนี่ย
หมู
หมูอะไรอ่ะให้กำลังใจแม่ดิ
หมูอะไร
ให้กำลังใจแม่ทำไง หมูมันอะไร
โดหิวข้าวยัง
มันอร่อยหมูมันอร่อยไม่ใช่หมูมะนาว
อ่ะเอาไปวางไว้ ไปวางไว้ โดมองหานะฮะว่าเมนูของเขาคืออะไร
จะทำอะไร
<laughs> เพราะอันนี้รู้สึกว่า ไม่ใช่เมนูที่เขาถนัด มารับประทานกันครับครูตั๊กกับพี่โด รับประทานกัน เป็นไงอร่อยไหมพี่โดสวัสดีครับ FC ก่อน สวัสดีครับ นี่ครับ คลิปที่แล้วก็เรื่องนี้นะ
กะหล่ำปีผัดกุ้งแห้ง
อะไรนะคุณ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันครับเพื่อนๆครูตั๊กทำเต็มที่
อันนี้อร่อยนะ หมูนุ่ม
ชิมไปไง รู้สึกว่างวดนี้ครูตั๊กพยายามทำให้หมูมันนุ่มนุ่มมากเลยใช่ไหมให้นุ่มๆเลยใช่ไหม
ใช่ให้นุ่มๆ
นี่ครับ หมูเป็นสีชมพูเลยแล้วก็มีเครื่องเคียง เป็นไงครูตั๊กนุ่ม ปรุงรสชาติที่เราชอบด้วยนะ
ใช่
หมูมะนาวหมูมะนาว
อร่อยค่ะ
ครูตั๊กพูดว่าหมูนุ่มมากไม่เชื่อแต่ว่าเห็นเป็นสีชมพูเลยอะใช้อะไรนะคุณ
เบกกิ้งโซดา
ตรงหมูเนี่ยเป็นอะไรสั
สันคอค่ะ
นคอ ผมชิมเปล่าๆนะ กระเทียมมาพริกมา ใบสะระแหน่มา นุ่ม หมูนิ่มเลยอ่ะ แล้วเหมือนกับมันอมน้ำ ปรุงอ่ะน้ำยำ เข้าไป
ผักกรอบไหม
คุณจะทำไง
แช่ด้วยน้ำเกลือค่ะ
รสชาติเย็น
แล้วก็ น้ำส้มสายชูนิดนึง
อร่อยอร่อย ไม่น่ามาทำมื้อเช้าเลย ไม่งั้น
<laughs> วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณพ่อนะโดโด้นะ วันนี้เป็นวันพิเศษของพ่อเลยทำให้คุณพ่อทานเนาะ วันนี้เป็นวันอะไรโดโด้บอก FC ดิวันนี้เป็นวันอะไรลูกเป็นวันอะไร
นี่วันอะไร
วันอะไรลูก ตอบแม่ดิวันนี้เป็นวันอะไรวันอะไรวันเกิด วันอะไร
วันเกิดคุณพ่อ
อ๋อวันเกิดคุณพ่อโอ้ยเก่งจังเลย
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเป่าเค้กนะนี่ชิมอีกคำนึง
เรียนเป่าใช่ไหม คุณพ่อชอบอาหารแบบนี้ เป็นไง ผักนี่สะอาดมากไหม
กรอบ
กรอบใช่ไหมคะ
อร่อย กินแล้วนึกถึงน้ำเก๊กฮวยเลย ลองชิมไหม ลองจิ้มให้พี่โรชิมสักชิ้นเอาส้อมจิ้มให้กินชิมสักชิ้นด้วย
อืม
กลัวเผ็ดป่ะโดกินหมู
โอเค อ่ะเธอลองชิม
หรือไปกินกับข้าวผัด ต้องผัดข้าวให้เขานะฮะ
อืม ลองดูลูกน่าจะกินได้
แต่รู้สึกว่าข้าวพอครูตั๊กเอาข้าวกล้องไปผัดแล้วจะไม่ค่อยชอบ เป็นไงอร่อยไหม
อืม อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ
ครับ
อร่อยไหม
อืมอะไร
เราจะมา
เออ อ่ะอีกนิดนึง
คำนึง
อืมอ่ะ
กินกับข้าวเลย
ไม่ยอม มันของอร่อยแล้วเราต้องกินลูก
อร่อยมากครับ ไหนๆก็ไหนๆเอากินกับข้าวซะเลย
กรอบมากนะคะแครอท
โดโด้อ่ะ
แครอทอร่อยกรอบ แช่เย็นๆผักเราไปแช่เย็นก่อนนะคะ มันจะได้กรอบนะคะ กะหล่ำเปคะน้าแล้วก็ล้างเป็น 6-7 น้ำอ่ะแล้วก็แช่ น้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู มันแซ่บนะ แซ่บนะ
แซ่บรสคือเปรี้ยวหวานเค็ม
แต่จริงๆแล้วเขาเอาให้เปรี้ยวนำ
ไล่ตามลำดับนี้นะ แต่จริงๆเวลาไปกินตามร้านมันจะเปรี้ยวปี๊ดเลยอะแต่ว่าผมไม่ชอบนะ ผมยืนคุมครูตั๊กปรุงเองเลยบอกว่า
ให้ไม่ต้องเค็มมาก
ไม่ต้องเค็มไม่ต้องเปรี้ยวมาก บ้านเราเลยทำแบบรสออก นัวๆนะ อร่อยก็อีกไหม เราชอบ
เอาละลูกมันก็ชอบ ชอบไหม
ชอบเลยเพราะถ้าเปรี้ยวปี๊ดไปโดจะไม่ชอบ ต้องอย่างนี้แหละ ก็เพื่อนๆครับช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ช่องโดโด้พาเที่ยวก็เลยทำคอนเทนต์แบบนี้ครับ คอนเทนต์ที่จะ สนับสนุนให้ทำกับข้าวทานกันที่บ้านนะ ทำกับข้าวทานกันที่บ้านเพราะนั้น 7 โมงเช้าก็จะเป็นครูตั๊กหรือไม่ก็ผมเนี่ยทำกับข้าวกัน แล้วก็ส่งเสริมให้ ทานข้าวร่วมกันในครอบครัวนะครับ
อยู่ที่บ้าน
จะได้ไม่ต้องออกไปทานข้าวที่ไหน ทำทานเองมันจะเป็น new normal มั้งต่อไป สั่งมาก็ไงคือ
สั่งมาก็กลัว
สั่งมาก็กลัวนะ
กลัวว่า
ผมต้องมีไอ้ แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ฉีดหรือไม่คุณต้าไปวาง ไว้ข้างนอกฮะ
วางไว้ข้างนอกแต่ครึ่งชั่วโมงตากแดดอีกต่างหาก กลัวมาก
เราออกไปรับของก็ใส่หน้ากากเนาะ
อืม
จัดไปโรคอีกโรคกินเนาะ
อืมคิดว่า
นี่อยู่อีกเมนูหนึ่งนะฮะ อยู่อีกคลิปหนึ่ง อร่อย กะหล่ำปลีผัด กุ้งแห้ง
มาไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่นั้นน่ะมันโดนพริก
หรือออกไปไหนเนี่ยก็ระมัดระวัง ในรถ น้องแดงผมมี2อย่างเลย ทั้งแอลกอฮอล์เจลล้างมือแอลกอฮอล์ก็ทุกคนพกเป็นขวดเล็กๆใส่หน้ากาก ขึ้นรถปุ๊บก็ ล้างมือกัน ด้วยแอลกอฮอล์ แต่ว่าบางทีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเนาะ แอลกอฮอล์บางทีก็ไม่อยากใส่ในรถมาก ไปเจอ วันนี้เขาบอกว่ามี เดี๋ยวคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูเขาบอกมันไม่ใช่แอลกอฮอล์ เป็นน้ำยาที่จะป้องกันเชื้อโรคอ่ะ คือไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ใส่ไว้ในรถก็ไม่อันตราย
แครอทหวานแครอทลูกใหญ่
โยตักเองเลยเอา ตักเองเลย
หวาน
ก็เดี๋ยว วันนี้ จะเป็นวันที่เรา อาจจะต้องออกไปข้างนอก ก็ต้องไปแบบระมัดระวังนะไปซื้อเสบียง จะไปซื้อเค้กอะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> จะไปซื้อเค้กมาเป่า ที่เค้ก
ว่า
เสร็จแล้วมาทานกันที่บ้าน
ที่ไหนนอน
ก็เดี๋ยวอาจจะ ทำคลิปให้เพื่อนดูนะ ให้เพื่อนอาจจะช่วยแนะนำด้วยก็ได้ว่าเวลาเราไปเนี่ยเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อะไรนะ
หรือเพื่อนๆอาจจะมีวิธีการยังไง แบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะว่าน่าจะทำอย่างนี้นะจะได้ปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อิ่มไหมเหรอ
เออ
อิ่มยัง
นะครับ
ไม่ชอบข้าว
ข้าวกล้อง
มากับป้า
เดี๋ยวให้ ทอดไข่ให้2 ฟองนะ
ละอด
ก็กินไข่ กินที่เปล่าๆก็ได้นอกจากหมูเอาอีกไหมอิ่มยัง
นะครับ
แล้ว
กินน้ำยังชนแก้วนะ ชนแก้วต้องกินสิ เดี๋ยวก็อวยพร อวยพร
พอ
ขอให้
ขอให้คุณพ่อขอให้คุณพ่อรวย
รวย
มีความ
ความสุขใน
กิฟแก้ว มันก็เพื่อนๆครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย